สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานออนไลน์ aot100 V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวันนี้จะทำขึ้นเป็นแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใดการลงทุนความเสี่ยงนะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต สองพันยี่สิบห้า นะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ หนึ่งนะ นะ อี พี ที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น อี พี ศูนย์ นะ อันนี้ก็จะเป็นอยู่กับคืนนี้กับ Binance ตอนนี้ก็ อ่า วันที่สองนะ อ่า วันที่สอง เวลา อ่า ห้าทุ่ม ห้าสิบแปดนาทีนะ จะเป็นวันที่สามแล้วนะ คืนนี้กับ Binance นะ คนนี้ก็ Bitcoin พุ่งแตะ เก้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะ เจ้ามือก็สับขาหลอกเหมือนเดิมทุกๆสองวันช่วงนี้นะ เจ้ามือขยันสับขาหลอกนะ แต่หลายคนก็ทำเงินทำกำไรหลายคนก็เจ๊งนะ ก็ระมัดระวังในช่วงนี้นะ จริงๆราคาสูงสุดก็วันนี้ก็ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ก็เนี่ยดูแท่งแบบหืมเขาก็เล่นแบบเล่นอะไรกันนะ หลายคนก็บอกนะว่าเล่นอะไรกันนะ แบบขึ้นขึ้นลงลงทุกๆทุกๆสองวันจริงๆนะตอนนี้นะ ก็ระมัดระวังนะ แต่แนวโน้มก็ยังเป็นอาจจะเป็นขาขึ้นเลยนะ แต่บางคนก็บอกว่ามีโอกาสลง แต่ก็ระมัดระวังไว้ ผมก็เตรียมตัวว่าอาจจะลง แปดหมื่นห้าพัน เหมือนฉางเป็นเจ้าบอกนะ ซี อี โอ Binance คนเก่าบอก แต่ก็มีแนวโน้มที่จะขึ้นเหมือนกันนะ อันนี้ก็พูดยากนะ ต้องระมัดระวังละกันนะ เจ้ามือสับขาหลอกบ่อยนะ แต่วันนี้ตลาดก็สดใสคึกคักนะ อ่ามาดูฮอตคอย Binance นะ บี เอ็น บี ก็ยืนเหนือ เจ็ดร้อยนะ เจ็ดร้อยหก บวก ศูนย์จุดสิบ นะ ศูนย์จุดสิบ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ นะ เปอร์เซ็นต์ Bitcoin ก็ เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นะ อ่า กลับมายืนเหนือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ได้นะ บวก สามเปอร์เซ็นต์ Ethereum สามพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด นะ บวก สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Solana โอ้โห ก็แรงใช้ย่อยนะ โอ้โห ผมก็เพิ่งมาซื้อฟิวเจอร์เหมือนกันนะ นี่ถ้าซื้ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย โอ้โห กำไรบุมบัมนะ อาทิตย์ที่แล้วนี่ โอ้โห อยู่ประมาณแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ตอนนี้ก็ ยืนเหนือ สองร้อย นะ วันนี้ก็ซื้อแถวๆสองร้อยสี่ นะ แต่ก็ ซื้อไม่เยอะนะ เอ็ก อาร์ พี ก็ สองจุดสี่ ยืนเหนือ สอง ดอลลาร์ได้นะ บวก หกจุดเก้า เกือบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ พี อี พี ก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะ บวก หกจุดหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Dogecoin ก็ ศูนย์จุดสามสาม นะ บวก หกเปอร์เซ็นต์ ที อาร์ โอ วาย นี่มาอีกแล้วนะ แต่วันนี้ติดแดงลบนะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ห้าหก ลบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ชิบะนี่ก็ โอ้โห อยู่แถว ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสอง เจ็ด นะ อ่า ลบบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย Cardano ADA ศูนย์จุดเก้าหก นะ มีหลายตัวแล้วแล้ว โอ้ ดี จี บาย เหรียญเก่าแก่มาอีกหลายตัวขึ้นมาวันนี้นะ บวก P นะ บวก P อ่ะ ฝั่งนี้ก็แดงนะ อ่ะ แต่ส่วนใหญ่วันนี้จะเขียวนะ ดูข้างล่างเนี่ย โอ้ เขียวกระจายอยู่นะ วันนี้นะ วอลุ่มการซื้อขายก็คล้ายๆข้างบนที่เพิ่มขึ้นมาน่าจะ โอ เอ็กซ์ แอล เอ็ม โอ้ เพื่อนบอก เอ็กซ์ แอล เอ็ม มานะวันนี้ก็บวกแรงอยู่นะ เอ็กซ์ แอล เอ็ม นะ ศูนย์จุด สามสี่สาม เอ็กซ์ แอล เอ็ม นี่เป็นเหรียญที่บวกยากมากนะในหลายๆปีช่วง สองพัน อ่า สองพันสิบแปด สองพันยี่สิบเอ็ด เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอ็ม เนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โอ้ไม่ถึงนะโอ้โหบวกยากมากนะ เอ็กซ์ แอล เอ็ม ในเหรียญเก่าแก่ สเต็ง สเต็ง นะ ชื่อเดิมมัน เอส อาร์ ที นะ เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น เอ็กซ์ แอล เอ็ม นั่นเองเป็นย่อนะ เอส บี เอ อาร์ มาอีกแล้วนะ โอ้โห หลังจากที่ร่วงไปแถวๆ ศูนย์จุดหกสองหก นะ นี่ ศูนย์จุดสองเก้า อ่ะ ไอ้ บี เอ็น บี มา โอ้ มาขึ้นกับ volume ของเขาด้วย บี เอ็น บี ปกติจะอยู่คอยนี้กิน volume คนเทรดเยอะนะ อ่ะ F A R T O C O นะ I N เห็นมันก่อนมาวันนี้ก็มาอีกแล้วนะ บวกอีกแล้วนะ ไม่รู้มันเกี่ยวกับอะไรนะ ไม่รู้มันตัวใหม่หรือเปล่านะ บวกร้อนแรงแล้วกัน สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เอ ไอ เนี่ย โอ้โห ตอนนั้นจำได้ว่ามาใหม่ๆทะลุ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ยืนแล้วก็ร่วงปุ๊บ เพิ่งมาอีกแล้วนะ สามสิบเจ็ด G G A G R A S S นะ เหรียญก็ยากเลยว่ะ จำไม่ได้ตัวนี้นะ แล้วก็ D E X E นะ เหรียญเหมือนเหรียญ Exchange นะ ไม่ใช่นะ เอ ที เอ นะ โอ้ เหรียญตัวนี้ก็รู้จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะช่วงนี้นะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ ดับเบิลยู เอฟ ไอ เอ้ย ตัวนี้คือ Dog with Cat เหรอ Dog with Cat ก็ตอนแรกๆมาดีตอนหลังพอพอตลาดบูมก็นิ่งเลย Dog with Cat นะ แล้วก็ตัวนี้ก็เห็นเขาบอกกระแสดิ โอ้ ขึ้นแรงอยู่นะ ตัวนี้เห็น ศูนย์จุดสามสาม เมื่อวันก่อนนะ โอ้ ศูนย์จุดสามเก้า นะ Solana เอ ดี เอ เอ ดี เอ็กซ์ Solana นะ แล้วก็ T H T H E T A นะ ไม่คุ้นเลยตัวนี้นะ อ่ะ ก็หลายตัวก็บวกขึ้นนะวันนี้นะ ก็ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์นะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งโลก Binance นะ โอ เค เอ็กซ์ เว็บเทรดคริปโตอันดับสี่ของโลก Bitget อันดับหกของโลก แล้ว KuCoin Gate โด LBank นะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงนะ ใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆ เจอกันใหม่ อี พี หน้าเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย คลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนมีความเสี่ยง ใครจะลงทุนก็ระมัดระวังให้ดี เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย